สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะพี่ดาวแปลกๆไหมสถานที่วันนี้
อืม ค่ะ แปลกๆค่ะ
เราออกมายืนกันร้อนๆตรงนี้นะคะ
ใช่ อ่า
อ่ะก็กลับมาพบกับรายการ
Librarian Talk on Tour ค่ะน้องไอซ์
วันนี้เราจะเป็นแบบเทปพิเศษ on tour ใช่ไหมพี่ดาว เราจะไม่นั่งคุยกันในห้องสมุดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้นะคะ เราจะเป็นแบบพิเศษเลยเราจะไปทำอะไรกันบ้างคะพี่ดาว
เราจะไปดูบรรยากาศของห้องสมุดพร้อมสัมภาษณ์นักศึกษาเนาะตอนนี้นักศึก่ษาเฟรชชี่ปีหนึ่งเข้ามาในสำนักวิทยาลัยเยอะเลย
ใช ซึ่งแบบปีนี้เป็นพิเศษมากเลยนะ เพราะว่านักศึกษาปีหนึ่งเข้ามาเยอะมาก
อืม ใช่
ฮอตฮิตมาก
ฮอตฮิตมาก
นะเพราะว่าเรามีอะไรเปลี่ยนไป
เยอะแยะ
มากมายเลย
เราก็อยากรู้ว่าเขามาทำอะไรกันเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปแอบซุ่ม
เออ ใช่
สัมภาษณ์กัน
ไปค่ะพร้อมยังคะ
นะคะ
ไป
ตะแดนพี่ดาว เมื่อกี้
ค่ะ น้องไอซ์เรามาอยู่
เราเดินเข้ามา
อืม
อยู่ตรงมุมนี้
อืม
อ่า ซึ่งเป็นมุมใหม่ล่าสุดของเรา
อ่าเขาเรียกว่ามุมอะไรคะ
นะคะ มุม New Book
New Book ใช่ไหม
ใช
เราจะโชว์หนังสือทุกๆเดือนนะคะเนาะเออ
่ หนังสือใหม่น่าอ่านทุกๆเดือนนะคะ
ใช่
ให้กับน้องๆที่เข้ามาเนาะ แล้วแบบไม่รู้ยังไม่รู้จะเริ่มอ่านอะไรก็มายืมหยิบตรงนี้ไปยืมได้นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาผู้โชคดี
ใช่ ผู้โชคดีเหรอ
ผู้โชคดี
ผู้โชคดีของเราดีกว่าเนาะ
ใช่ที่จะได้คุยกับเรา
เออ
เพราะว่าปกติจะไม่ค่อย
เขาจะอยากคุยกับเราหรือเปล่า
ต้องคุยค่ะเมื่อเราบังคับนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
อ่าโอ โอเคไปอ่ะต่อมาทำอะไรกันบ้างส่วนใหญ่
เออ
ส่วนใหญ่มาทำงานกลุ่มค่ะแล้วก็มานั่งรอเพื่อนตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนั่งรอเพื่อนตอนเช้าเอ้าถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีนะคะ
อืม แล้วชอบบริการส่วนไหนของห้องสมุดบ้างคะ เรามาใช้บริการอะไรในห้องสมุดบ้าง
หาความรู้ครับ
อ๋อ มาอ่านการ์ตูนใช่ไหม
มามาหลายอย่างเลยอ่านการ์ตูนหาความมาทุกอย่างเลยใช้ทุกอย่างครบยัง
อ่ะ
เกือบครบแล้วคอมก็ใช้แล้ว
เดี๋ยวเขารหัสแล้วก็ดูหนังก็ดูใช่
อ่า แล้วยืมหนังสือกับเรายัง
เออ
ยืม
ยังไม่เคยยืมใช่ไหม
ยังไม่รู้ระบบเลยว่าต้องยืมยังไง
อ๋อ เดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะ
เอา
โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยเรา
ได้ค่ะ
เดี๋ยวได้ใช้ เดี๋ยวพี่จะบอกให้อาจารย์สักวิชาหนึ่งสั่งให้มายืม
โอเค โอเค
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เข้ามาห้องสมุดบ่อยไหมลูก บ่อยปะ
บ่อยค่ะบ่อย
เข้าทุกวัน
บ่อยใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมอาทิตย์หนึ่ง
ใช่
ให้เพื่อนตอบเลย อาทิตย์หนึ่งนี่กี่กี่ครั้งคะ
ทุกวัน
ทุกวันเลย โอ้เนาะ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะร้านอะไรอ่ะ
แล้วส่วนใหญ่เข้ามาชั้นอะไร
โอ้
เข้า ส่วนใหญ่เข้ามาใช้บริการชั้นอะไร
ก็ประมาณชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง แล้วไม่คิดจะไปชั้นสามถึงชั้นแปดเลยเหรอลูก
ก็มีไปบ้างค่ะ
อ๋อมีไปมา โอ้
นี่ไงน้องมาหนังสืออีกแล้วนี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้วชอบพื้นที่ส่วนไหนของห้องสมุด
ก็ชั้นสองข้างบนค่ะแต่มาไม่เคยทันเลยค่ะ
อืมไม่เคยทานนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องรีบจองเนาะ รีบจอง
อ่า
โอเค
โอเค
นะ ไม่รบกวนแล้ว
โอเค
นะ ขอบคุณมากค่ะ
อนาคตครูของเราอยู่ตรงนี้แล้วขอบคุณมากนะคะ
ใช่ เข้ามาห้องสมุด ส่วนใหญ่เรามาใช้บริการอะไรเกี่ยวกับห้องสมุดบ้าง
เออ
เออ
อ่ บางทีก็มาอ่านหนังสือครับ
มาอ่านหนังสือใช่ไหมคะ
นี่กำลังจะจะเลย
น้องผู้หญิงแล้วลูก
อย่างหนูบางทีก็มาเล่นบอร์ดเกมค่ะบางทีก็มาทำการบ้าน
อ๋อ เล่นบอร์ดเกมผ่อนคลายอะไรประมาณนี้เนาะเออแล้วก็เอออยากให้มีบริการอะไร
เออ ใช่ เออ เพิ่ม
เพิ่มให้ห้องสมุดมีบริการเพิ่มนะ
หรือหรือปรับปรุง
เออ
อะไรตรงไหน
ในส่วนที่มันดูขัดขัดหูขัดขัดตาเราอะไรประมาณเนี้ย
เออ หรือมันไม่พอสำหรับเรา
ใช่อยากให้มีบริการอะไรบอกมาได้เลย
เออที่นั่งตรงนั้น เรียบเรียงคำพูดไม่ถูก
ไม่ซีเรียสพูดได้เลยลูกเราเปิดโอกาส
เออพูดได้เลยพูดได้เลย ใช่
ให้นักศึกษาเพราะว่าพี่จะได้ไปปรับปรุงต่อไป
เออ
อืม
อยากอยากให้มีแบบว่าที่นั่งข้างล่างอะเพิ่มขึ้นอะค่ะไอ้ที่มันเป็นเบาะอะ
อ๋อ
เอออยากให้มีพื้นที่นั่ง
คือมานั่งสบายเนาะ
ใช่
เออ
โอเค
ที่พื้นที่นั่ง relax ประมาณนี้ค่ะพี่ดาว
อืม โอเค
โอเค
ค่ะ
ก็ขอบ
แล้วชอบพื้นที่ส่วนไหนของห้องสมุดมากที่สุด
เออ เออที่ชอบเลยที่ชอบ
ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นแปด
ชอบตรง Comic Zone นะครับ
Comic Zone ส่วนใหญ่ชอบ Comic
ใช่ มันมีที่อ่านการ์ตูน มีอะไรอย่างนี้ relax เงี้ย เพราะว่าเราเรียนกันมา
จ้ะโอเคงั้นก็ไม่
เนาะ
ค่ะ
รบกวนนักศึกษาแล้วเนาะ
อ่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่
มากค่ะ
ขอบคุณค่
นี่น้องกำลัง
ะ
ะ
ท่องเลขยกกำลังอยู่ปะเนี่ย ค่ะพี่ดาวหลังจากที่เราได้ไปเดิน
อืมสัมภาษณ์
ชมสัมภาษณ์แล้วก็ชมบรรยากาศต่าง
อืม ได้พูดคุยกับนักศึกษาเนาะ
ๆ ส่วนมากก็จะมาทำงานกันนี่ตกใจนะ
ใช่
แอบตกใจเล็กๆ เพราะว่าปกติแล้วจะเห็นแบบเด็กๆมานั่งเล่นเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ส่วน
นั่งคุยนั่งเล่นเกมนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรประมาณนี้แต่เราได้
เออ แต่วัน
feel บรรยากาศที่เด็กๆมามีเรียนออนไลน์
ทำงาน โอ้
มีเอ่อ
ทำงานกลุ่ม
ทำงานกลุ่มอะไรประมาณนี้เนาะ
ติวข้อสอบอ่านหนังสือนะคะ
เออ
แล้วก็มีมารีแลกซ์บ้าง
อืม
นะคะ ซึ่งก็ดีใจเหมือนกันเนาะที่แบบเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่ โอเคก็มีข้อเสนอแนะจากผู้เข้าใช้บริการอย่างของเราเนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะให้เพิ่มพื้นที่
ใช่ เพิ่ม นั่ง relax
นั่ง relax ค่ะน้องไอซ์เนาะเดี๋ยวเราก็
อ่ะ ก็ สำหรับ Librarian Talk on Tour ของเราวันนี้ก็ขอทัวร์แค่นี้ก่อน
on tour ใช่
ถ้าให้เราทัวร์ถึงชั้นแปดเรากับตากล้องกับทีมงานเราอาจจะเป็นลม
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีเดี๋ยวอาจจะมีอีกพา on tour ที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามดูนะคะนะคะ
โอเคสำหรับใคร
สำหรับวันนี้
ที่
อืม
อยากให้มีการเพิ่มเติมอะไรในส่วนไหนของห้องสมุดก็สามารถคอมเมนต์มาได้
ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้ก็
สำหรับวันนี้นะคะพี่ดาวกับพี่ไอซ์นะคะก็ต้องขอตัวไปทำงานกันก่อนเนาะน้องไอซ์
ใช่ เพราะว่าเราก็กำลังจะมีกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆ
ใช่นะคะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบา
นะคะ ค่ะ
ย